ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนรวยด้วยขายปลาร้าเฮียขาวกับครอบครัวนะ <laughs> จะบอกให้ปทุมธานี และที่เราทำมาหากินอยู่นี้คือจังหวัด
ปทุมธานี
ปทุมธานี
อืม
<laughs>
หนุ่มปทุมรักแท้ ไม่ขอเปลี่ยนแปลงรักแท้จากใจซื่อ
และตลาดที่เราทำมาค้าขายมาเก่าแก่ยืนยาวคือตลาด
สี่มุมเมืองค่ะ
สี่มุมเมือง
สามสิบกว่าปีก่อนปลาร้าเป็นตัว
เป็นตัวเป็นปี๊บค่ะขวดเพิ่งมาดังเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีเนี่ยค่ะ
ความนิยมผู้บริโภค
นิยมปลาร้าขวดมากกว่าปลาร้าปี๊บเดี๋ยวนี้ขายสู้ปลาร้าขวดไม่ได้ค่ะ
สังคมเมืองมากขึ้น
ค่ะ
ต้มปลาร้ายุ่งยาก
มันเหม็นไง
ค่ะใช่
มันกลิ่นมันออก
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวกินณวันนี้ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าสิบ แบรนด์
ใช่ใช่
ผมก็เลยมาแจมเข้าไปแบรนด์
<laughs>
<laughs> น้ำปลาร้าทุกยี่ห้อดีหมดแต่ขณะนี้ต้องเป็นน้ำปลาร้าผสมกัญชาตรา
คุณคำรณเหล่าหวังศรีค่ะ
<laughs> มีจำหน่ายอยู่ที่
ร้านเฮียขาวตลาดสี่มุมเมือง
<laughs> อ่า
ตอนนี้ของคุณคำรณที่มีกัญชาลูกค้ายอมรับค่ะ
เออ
feedback เริ่มดีนะคะแต่ก็เชียร์ให้ค่ะ
อ่า อ่าครับ มองอนาคตปลาร้าตัวปลาร้าขวดมันจะยืนยาวเป็นนานแค่ไหน
หนูคิดว่าอยู่คู่คนไทยไปอีกนานแสนนานนะคะแบรนด์ไหนที่ทำมาตรฐานไปอีกยาวค่ะ
ขอบคุณจังหวัด
ปทุมธานี
ปทุมธานี
ขอบคุณตลาด
สี่มุมเมือง
มุมเมือง
สรุปไปสรุปมาปลาร้า
ดีที่สุดในโลก
ดีที่สุดในโลก
สรุปว่าปลาร้าที่บางคนไม่กินบอกว่าเหม็นแต่เห็นไหมทำให้คนรวยได้ขอรับ หนูจะสืบสานอาชีพของคุณพ่อไหมครับ ครับ พอพ่อทำไว้ดีแล้วสืบสานไหมครับ <laughs> เป็นเรื่องราวของคนสู้ชีวิต สู้เข้าไปหัวใจสู้สู้ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้กันไปเกิดเป็นคนเราต้องทนได้ลำบากอย่างไรก็ต้องสู้ชีวิต ชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงนั้นไซเอ้าใครลิขิต ชีวิตจะดีจะรู้ ผู้คนทุกผู้ก็ต้องสู้ชีวิต ข่าวดีๆกับพี่คำรณจะมีสักกี่คนที่ขายปลาร้าจนรวยเหมือนครอบครัวเฮียขาวที่สี่มุมเมืองปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้ผู้คนทุกผู้ก็ต้องสู้ชีวิต